ดูดวงชาวราศีพิจิก พ้นวันที่ ห้า พฤศจิกายน คนคนนี้น่ารังเกียจ ด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษานะครับใครบางคนเข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีกับชาวราศีพิจิก นะผมทำแสดงตัวตนที่น่ารังเกียจนะผมไม่อยากจะขอข้องเกี่ยวอีกต่อไป ดวงชะตาชาวราศีพิจิกบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม วันที่ห้า เตรียมตัวครับวันนี้เราเจอคนน่ารังเกียจท่านจะทำไงครับ ผมก็ต้องหลบหลีกซ่อนเร้นจะทำอะไรได้ ถ้าเราไปดุด่าว่ากล่าวนะผมบอกกล่าวเล่าสิบนะผมเดี๋ยวเขาก็หันมาด่าเราให้ นะคนน่ารังเกียจมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นแฮงแมนเกิดขึ้นในโชคชะตาทำอะไรไม่ได้หรอกแต่มีอยู่อย่างเดียวที่ทำได้ก็คือวิ่งหนี ไม่คุยด้วยไม่ข้องเกี่ยวไม่ข้องแวะ มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ดวงชะตานี้ค่อยๆเก็บเกี่ยวผลผลิตก็คือเก็บตังค์เยอะๆนะครับเก็บเกี่ยวผลผลิตก็สะสมสมบัติของท่านเยอะๆถ้าเอาถ้าพูดถึงเรื่องสมบัติโลกมนุษย์ แต่ถ้าไม่เราไม่พูดพวกนั้นเราก็พูดถึงเรื่องบุญ ครับดวงชะตานี้เก็บบุญเยอะๆทำบุญเก็บแต้มให้มากๆครับผมเดี๋ยวก็ดีเอง การพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้าการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ให้เก็บเกี่ยวผลผลิตนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จแต่เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว ปัญหาต่างๆที่เข้ามาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ นะผมยิ่งให้ยิ่งได้ใช่ให้คนละน่ารังเกียจเป็นยังไงครับเขาด่าเราให้ด้วยนะ โอ้ยอวดเก่งอวดรู้อวดดีอวดทุกอย่างเลยเก่งจังเลยขับรถเบนซ์ขับเฟอร์รารี่มันผิดด้วยหรอ นะผมมันไม่ผิดหรอกนะผมใครจะหาเงินได้มันก็ไม่ผิด นะผมแต่ว่าไปคุยกับคนที่น่ารังเกียจเขาไม่ยินดีกับท่านหรอก นะผมเพราะฉะนั้นคนคนนี้จะเข้ามาในชะตาชีวิตระวังให้ดีนะครับในดวงชะตา เพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ต้องทำตัวให้รื่นเริงสุขสันต์หรรษาแล้วท่านอยากคบกับคนพวกประเภทนี้ไหมมันมีแต่เฟล นะผมโอ้โหมีแต่ไปดาวอะรู้สึกว่าเขาเรียกว่าดาว มันรู้สึก โอ้โหอยู่ใกล้คนพลังลบอะเอาง่ายๆวันๆไม่เป็นไรดินทาคนอื่นอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา รับสาปแช่งคนอื่นอย่างเงี้ยไม่เอาอะใครอยู่ใกล้คนประเภทนี้ ชาวราศีพิจิกจะโดนคนประเภทนี้เข้ามาในชะตาชีวิตต่อให้ท่านหนีไปสุดขอบฟ้าเขาก็ยังตามล้างตามผลาญ นะครับตามด่าท่านเอาง่ายๆแบบนี้ จัดหนักจัดเต็มหรือเปล่าเขาเรียกอย่างนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นในโชคชะตาท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองการปกปิดซ่อนเร้นสำคัญมาก ปิดยังไงเอ้าหมอซันบอกที่หนึ่งก่อนชาวราศีพิจิกท่านจะปิดยังไง อย่าไปบอกเขา อย่าไปสอนเขาครับผมชาวราศีพิจิกชอบสอนคนเมตตาครับผม แล้วแต่ดวงชะตาด้วยนะบางคนก็ไม่สอนเลยเราเพราะว่าเจอแต่เรื่องเบื่อหน่าย แต่ยังไงก็แล้วแต่บอกได้เลยว่าเมตตาคนอื่นเนี่ยมันเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก เพราะอะไรสวรรค์มอบให้กับท่านแล้ว ชาวราศีพิจิก นิสัยของชาวราศีพิจิกเหมือนกันหมด บอกให้หมอซันดูดวงชาวราศีพิจิกเหมือนกันหมดเราแต่งตัวก็เวอร์วังอลังการไม่เหมือนชาวบ้านเขา นะความคิดจินตนาการล้ำเลิศเหนือคนอื่นเขานี่มันคือชาวราศีพิจิกแต่งตัวเดินมานี่รู้เลยนี่ราศีพิจิกแน่นอน นะผมใส่ขนเฟอร์มาเลยโอ้โหเวอร์วังจริง นะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาทำตามแบบแผน justice กฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณ นี่คือดวงชะตาของท่านเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกต้องทำไงครับหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาใครบางคนน่ารังเกียจอย่ายุ่ง อย่าไปสอนเขาเดี๋ยวจะโดนด่าไม่เอา นะครับตัวใครตัวมันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ท้ายคลิปเราฟังดวงชะตาจะเกิดอะไรบ้าง
ดวงชะตาราศีพิจิกประจำเดือนนี้ สวัสดี ชาวราศีพิจิก เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง และโอกาสใหม่ๆ ที่กำลังรอคุณอยู่ หากคุณรู้สึกว่าช่วงที่ผ่านมาชีวิตดูเหมือนจะติดอยู่กับที่ หรือไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้าเท่าที่ควร เดือนนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะทำให้ทุกอย่างเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง พลังงานโดยรวมของคุณในเดือนนี้จะมีความชัดเจนและแข็งแกร่งมากขึ้น คุณจะรู้สึกถึงแรงผลักดันภายในที่บอกให้คุณก้าวไปข้างหน้า และไม่ยอมหยุดอยู่กับที่ ด้านการงานก้าวสำคัญแห่งความสำเร็จ ในด้านการงานเดือนนี้ ชาวราศีพิจิก จะพบว่าความมุ่งมั่นและความพยายามที่สั่งสมมาอย่างยาวนานกำลังจะเริ่มออกดอกออกผล คุณอาจจะได้รับการยอมรับในผลงานที่ทำมาอย่างต่อเนื่อง หรือได้รับมอบหมายหน้าที่ที่สำคัญมากขึ้นในองค์กร สำหรับคนที่ทำงานประจำ โอกาสในการเลื่อนตำแหน่ง หรือการได้รับปรับขึ้นเงินเดือน มีแนวโน้มที่ดีมากในช่วงนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าคุณได้แสดงศักยภาพ และความสามารถออกมาอย่างชัดเจนในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นพนักงานฝ่ายการตลาด ที่เคยนำเสนอแผนงานโครงการสำคัญไปแล้ว เดือนนี้อาจเป็นช่วงที่หัวหน้าหรือผู้บริหารจะให้ไฟเขียว และมอบหมายให้คุณเป็นหัวหน้าทีมดูแลโครงการนั้นจริง ๆ หรือถ้าคุณทำงานด้านขาย ยอดขายของคุณอาจพุ่งสูงขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ จนได้รับรางวัลพนักงานยอดเยี่ยม สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้จะมีลูกค้าหรือคู่ค้ารายใหม่ ๆ เข้ามาสนใจในสินค้าหรือบริการของคุณมากขึ้น อาจได้ดีลใหญ่ที่เจรจามานานก็จะสำเร็จในที่สุด อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ชาวพิจิกต้องระวังในเดือนนี้คือ การเกิดความขัดแย้ง หรือความเข้าใจผิดจากเพื่อนร่วมงาน เนื่องจากคุณมีความมั่นใจในตนเองสูง และมีความคิดเห็นที่แข็งแกร่ง บางครั้งอาจดูเหมือนเผด็จการ หรือไม่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การเปิดใจ รับฟังและพยายามทำความเข้าใจมุมมองของเพื่อนร่วมงาน จะช่วยให้การทำงานเป็นทีมราบรื่น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนที่อาจมีประเด็นที่ต้องตัดสินใจร่วมกัน พยายามสื่อสารอย่างชัดเจน และอดทนฟังผู้อื่นให้มากกว่าการยืนยันในความคิดเห็นของตนเอง สำหรับคนที่กำลังมองหางานใหม่ หรือคิดจะเปลี่ยนสายงาน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมาก คุณจะได้รับการติดต่อจากบริษัทที่น่าสนใจ หรือพบโอกาสที่คุณไม่เคยคิดว่าจะเจอ อย่าลังเลที่จะส่งใบสมัครงาน หรือเข้าไปสัมภาษณ์ในตำแหน่งที่ท้าทายกว่าเดิม เพราะความมั่นใจและเสน่ห์ของคุณในเดือนนี้จะทำให้ผู้สัมภาษณ์ประทับใจได้ไม่ยาก ด้านการเงิน รายรับเพิ่มแต่ต้องระวังการใช้จ่าย ด้านการเงินของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ มีแนวโน้มที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน รายได้จากงานหลักจะเสถียรและอาจมีรายได้เสริมจากแหล่งอื่นๆ เข้ามาเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขายของออนไลน์ การรับงานฟรีแลนซ์ หรือการได้รับเงินปันผลจากการลงทุนที่เคยทำเอาไว้ บางคนอาจจะได้รับโบนัส หรือเงินพิเศษที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน อาจจะเป็นการได้รับเงินคืนจากภาษี หรือเงินที่ใครสักคนเคยยืมไปนาน กลับมาคืนในที่สุด ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะได้รับข้อเสนอจากบริษัทเก่าที่เคยทำงานด้วย ให้กลับไปเป็นที่ปรึกษาโครงการพิเศษ โดยได้ค่าตอบแทนที่น่าพอใจ หรือของที่คุณลงขายไว้ในเว็บไซต์มือสอง มีคนสนใจจริงจัง และยอมจ่ายในราคาที่ดีกว่าที่คาดไว้ สำหรับคนที่ชอบลองเสี่ยงโชค เดือนนี้อาจโชคดีกับการซื้อหวย หรือการเล่นเกมที่มีรางวัลแจก ได้รางวัลเล็กๆน้อยๆที่ทำให้มีเงินพิเศษติดกระเป๋าไปบ้าง แต่สิ่งที่ชาวพิจิกต้องระวังเป็นพิเศษในเดือนนี้คือ เรื่องการใช้จ่ายเงินอย่างไม่รู้ตัว เมื่อรายได้เข้ามาดี คุณอาจมีแนวโน้มที่จะผ่อนคลาย และใช้เงินไปกับสิ่งที่อยากได้โดยไม่ได้คิดพิจารณาให้รอบคอบ การช้อปปิ้งออนไลน์อาจกลายเป็นกับดักที่ทำให้เงินหายไปอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะเมื่อมีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมมากมายในช่วงนี้ ก่อนกดสั่งซื้ออะไร ให้คิดก่อนเสมอว่าของชิ้นนั้นจำเป็นจริง ๆ หรือเปล่า หรือเป็นแค่ความอยากเฉพาะขณะ นอกจากนี้ยังต้องระวังเรื่องการให้กู้ยืมเงินกับเพื่อนหรือคนรู้จัก เดือนนี้อาจมีคนหลายคนมาขอยืมเงินด้วยเหตุผลต่างๆ นานา ก่อนที่จะตอบตกลง ให้คิดถึงโอกาสที่จะได้เงินคืนจริง ๆ และยอมรับได้ไหมถ้าเงินจำนวนนั้นไม่กลับมา ถ้ารู้สึกไม่สบายใจ อย่าลังเลที่จะปฏิเสธอย่างสุภาพ การรักษาเสถียรภาพทางการเงินของตนเอง ควรเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรก สำหรับการลงทุน เดือนนี้ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ อย่าเพิ่งรีบลงทุนในสิ่งที่ไม่เข้าใจ หรือดูดีเกินจริง เพราะอาจเป็นกับดักทางการเงินก็เป็นได้ ด้านความรัก ความลึกซึ้ง และความเข้าใจที่มากขึ้น สำหรับชาวราศีพิจิกที่โสดอยู่ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นมาก โอกาสในการพบเจอคนที่ใช่มีสูงมากเป็นพิเศษ แต่คนที่คุณจะพบอาจไม่ใช่คนที่โดดเด่น หรือสะดุดตาตั้งแต่แรกเห็น แต่จะเป็นคนที่เมื่อได้คุยกันลึกๆ จะรู้สึกว่ามีความเข้าใจกันอย่างลึกซึ้ง และมีความคิดที่ลงตัว การพบกันอาจจะเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด เช่น ในงานสัมมนา คอร์สเรียนใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งในร้านกาแฟที่เคยไปประจำ ที่เพิ่งเห็นหน้าคนคนนั้นครั้งแรก ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจไปเข้าคลาสออกกำลังกาย แล้วได้รู้จักกับคนที่มาออกกำลังกายในช่วงเวลาเดียวกัน ตอนแรกอาจแค่ทักทายและยิ้มให้กัน แต่วันหนึ่งพอได้จับคู่ออกกำลังกายด้วยกัน ก็เริ่มคุยกัน และรู้สึกว่าคลิกกันมาก จนนัดกินข้าวด้วยกันหลังเลิกออกกำลังกาย และค่อยๆ พัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้น หรืออาจจะได้รู้จักคนใหม่ผ่านเพื่อนที่แนะนำให้รู้จักกันในงานรวมตัวเล็กๆ แล้วรู้สึกว่าคนคนนี้มีอะไรบางอย่างที่แตกต่างจากคนอื่นๆ ที่เคยเจอมา สิ่งสำคัญสำหรับคนโสดในเดือนนี้คือ การเปิดใจและให้โอกาสคนที่เข้ามาในชีวิต อย่าเพิ่งตัดสินคนอื่นจากภายนอก หรือจากความประทับใจแรกพบเพียงอย่างเดียว บางครั้งความรักที่ยั่งยืนที่สุดมักเริ่มต้นจากมิตรภาพที่ค่อยๆพัฒนาขึ้นมา ถ้ามีคนที่สนใจคุณ และพยายามเข้ามาทำความรู้จัก ลองให้โอกาสและเปิดใจคุยกันดูก่อน อย่าปิดกั้นตนเองจากมาตรฐานที่สูงเกินไป จนไม่มีใครผ่านเกณฑ์ได้ การแอปพลิเคชันหาคู่หรือโซเชียลมีเดียอาจเป็นช่องทางที่ดีในเดือนนี้ แต่ต้องระวังและใช้วิจารณญาณในการพิจารณาว่าอีกฝ่ายจริงใจหรือไม่ สำหรับชาวราศีพิจิกที่มีคู่อยู่แล้ว เดือนนี้ความสัมพันธ์จะมีความลึกซึ้งและเข้าใจกันมากขึ้น คุณกับคู่ของคุณจะรู้สึกเหมือนได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นในระดับจิตใจและอารมณ์ การสื่อสารจะดีขึ้น และเริ่มเข้าใจความต้องการของกันและกันมากขึ้น ถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหาหรือความขัดแย้งค้างคากันอยู่ เดือนนี้เป็นโอกาสดีที่จะนั่งคุยกันอย่างจริงจังและหาทางออกร่วมกัน คู่รักที่อยู่กันมานาน อาจจะรู้สึกเหมือนได้ค้นพบความรู้สึกดีๆ ที่มีต่อกันเหมือนสมัยเริ่มต้นความสัมพันธ์อีกครั้ง อย่างไรก็ตาม ชาวพิจิกควรระวังเรื่องการหึงหวง หรือการควบคุมคู่มากเกินไป เนื่องจากพลังงานของพิจิกมักมีความเข้มข้น และต้องการความมั่นใจในความสัมพันธ์ บางครั้งอาจแสดงออกในรูปแบบการตรวจสอบ หรือต้องการรู้ทุกอย่างที่คู่ทำซึ่งอาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดและขาดอิสรภาพ การให้พื้นที่ส่วนตัวและความเชื่อใจซึ่งกันและกัน เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแรงและยั่งยืน การวางแผนทำกิจกรรมร่วมกันที่แตกต่างจากเดิม เช่น ไปเที่ยวที่ใหม่ ๆ หรือลองทำอะไรที่ทั้งคู่ไม่เคยทำมาก่อน จะช่วยเพิ่มความสดใส และความตื่นเต้นให้กับความสัมพันธ์ได้ โดยสรุปแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีพิจิกในทุกๆด้าน ทั้งการงานที่ก้าวหน้า การเงินที่เสถียรภาพดีขึ้น และความรักที่มีความลึกซึ้งมากขึ้น สิ่งที่คุณต้องทำคือ เปิดใจรับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา ใช้ความมั่นใจและพลังงานที่มีอย่างชาญฉลาด และอย่าลืมที่จะฟังเสียงของคนรอบข้าง และให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์กับคนที่คุณรัก และคนที่รักคุณด้วย ความสำเร็จไม่ได้วัดกันแค่ผลงานหรือเงินทองเพียงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความสุขและความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่คุณรัก และคนที่รักคุณด้วย
ดวงชะตาชาวราศีพิจิกประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและการปรับตัวสำหรับชาวราศีพิจิก พลังงานของจักรวาลกำลังส่งสัญญาณมายังคุณ ให้เตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามา แต่ขณะเดียวกันก็มาพร้อมกับโอกาสทองที่จะทำให้คุณก้าวกระโดดไปข้างหน้าอย่างมั่นคง บรรยากาศโดยรวมของเดือนนี้จะเต็มไปด้วยพลังแห่งการค้นพบตัวเอง การเผชิญหน้ากับความจริง และการตัดสินใจที่สำคัญในหลายๆ ด้านของชีวิต ด้านการงาน ช่วงเวลาแห่งการพิสูจน์ตัวเอง การงานในเดือนนี้จะเป็นจุดเด่นที่สุดสำหรับชาวพิจิก คุณจะพบว่าตัวเองอยู่ในจุดที่ต้องแสดงความสามารถและพิสูจน์ศักยภาพที่แท้จริง ช่วงต้นเดือนอาจมีโครงการใหม่หรืองานที่ท้าทายเข้ามาอย่างกระทันหัน ทำให้คุณรู้สึกเหมือนถูกโยนเข้าไปในสนามแข่งขัน โดยไม่ทันได้เตรียมตัว แต่นี่คือโอกาสทองที่จะแสดงให้ผู้บริหารหรือเพื่อนร่วมงานเห็นว่า คุณมีความสามารถมากกว่าที่พวกเขาคิด ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทำงานในสายงานการตลาด อาจมีแคมเปญใหญ่ที่ต้องส่งมอบภายในระยะเวลาอันสั้น หรือถ้าคุณทำงานในสายงานบริการ อาจมีลูกค้าใหญ่เข้ามาที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ สถานการณ์เหล่านี้จะทดสอบความอดทน ความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของคุณ กลางเดือนจะเป็นช่วงที่มีการประชุมสำคัญ หรือการนำเสนอผลงาน บรรยากาศในที่ทำงานอาจตึงเครียดขึ้นเล็กน้อย เพราะทุกคนต่างมุ่งมั่นที่จะทำให้งานสำเร็จลุล่วง คุณอาจรู้สึกกดดันจากความคาดหวังที่สูงขึ้น แต่จงมั่นใจในตัวเอง เพราะความมุ่งมั่นและความละเอียดรอบคอบที่เป็นจุดแข็งของชาวพิจิก จะช่วยให้คุณผ่านพ้นไปได้อย่างสวยงามสำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ หรือคิดจะเปลี่ยนงาน เดือนนี้จะมีข่าวคล้อยตามมา โอกาสที่คุณรอคอยอาจมาถึงในช่วงสัปดาห์ที่ สาม หรือ สี่ ของเดือน แต่อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจทันที ให้เวลาตัวเองในการพิจารณาข้อเสนอต่างๆ อย่างละเอียดถี่ถ้วน เปรียบเทียบข้อดีข้อเสีย และคิดถึงผลกระทบระยะยาวก่อนตัดสินใจ ปลายเดือนอาจมีข่าวดีเกี่ยวกับผลงาน หรือการยอมรับจากผู้บริหาร บางคนอาจได้รับการเลื่อนตำแหน่ง โบนัส หรือได้รับมอบหมายงานที่สำคัญมากขึ้น แต่ควรระวังเรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน อาจมีบางคนอิจฉาความสำเร็จของคุณ จึงควรรักษาความถ่อมตน และแบ่งปันเครดิตให้กับทีมด้วย ด้านการเงิน ความระมัดระวังคือกุญแจสำคัญ การเงินในเดือนนี้ต้องการความระมัดระวังเป็นพิเศษ รายได้อาจมีความผันผวน โดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกของเดือน คุณอาจพบว่าค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นโดยไม่คาดคิด ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมบ้าน รถยนต์เสีย หรือค่ารักษาพยาบาลที่ไม่ได้วางแผนไว้ สถานการณ์เหล่านี้อาจทำให้คุณรู้สึกกังวลเกี่ยวกับฐานะทางการเงิน ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่เพราะเครื่องเก่าพัง หรือต้องจ่ายค่าซ่อมแอร์บ้านที่เสียกระทันหัน ค่าใช้จ่ายเหล่านี้แม้จะไม่ได้อยู่ในแผนการ แต่ก็จำเป็นและหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นการมีเงินสำรองฉุกเฉิน จะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้โดยไม่เครียดมากเกินไป อย่างไรก็ดีมีข่าวดีด้วยว่า รายได้อาจเพิ่มขึ้นจากการทำงานหนัก โบนัสพิเศษ หรือรายได้เสริมที่คุณทำไว้ บางคนอาจได้รับเงินคืนภาษี หรือได้รับเงินจากการลงทุนที่ทำไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ กุญแจสำคัญคือการจัดการกับเงินที่เข้ามาอย่างชาญคิด อย่าเพิ่งรีบใช้จ่ายฟุ่มเฟือยทันที เดือนนี้ไม่ใช่เวลาที่เหมาะที่จะลงทุนใหญ่ หรือการเสี่ยงทางการเงิน หากมีใครชักชวนให้ลงทุนในโครงการที่ดูน่าสนใจ แต่ยังไม่มั่นใจ ควรหยุดและใช้เวลาศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อน อย่าตัดสินใจจากอารมณ์หรือความกดดันจากผู้ถือ การซื้อของใช้ราคาแพงเช่น รถยนต์ คอนโดมิเนียม หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ควรเลื่อนไปในเดือนหน้าถ้าทำได้ สำหรับผู้ที่มีหนี้สิน เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการทบทวนแผนการชำระหนี้ อาจพิจารณารวมหนี้หรือเจรจาอัตราดอกเบี้ยใหม่กับธนาคาร การจัดระเบียบทางการเงินในตอนนี้จะช่วยให้คุณมีเสถียรภาพมากขึ้นในอนาคต กลางเดือนเป็นช่วงที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาว ลองนั่งคำนวณรายรับรายจ่าย ตั้งเป้าหมายการออม และหาวิธีเพิ่มรายได้เสริม บางคนอาจพบว่าการขายของที่ไม่ใช้แล้ว หรือการรับงานฟรีแลนซ์เสริม ช่วยเพิ่มเงินเข้ากระเป๋าได้ดี ปลายเดือน สถานการณ์ทางการเงินจะค่อยๆดีขึ้น คุณจะรู้สึกสบายใจมากขึ้น และมั่นใจในความสามารถในการจัดการเงินของตัวเอง แต่ควรคงความระมัดระวังไว้ และไม่ประมาท เพราะการสร้างวินัยทางการเงินในเดือนนี้ จะเป็นรากฐานที่ดีสำหรับเดือนต่อๆไป ด้านความรัก ช่วงเวลาแห่งการทำความเข้าใจ สำหรับชาวพิจิกที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ต้องใส่ใจความสัมพันธ์มากขึ้น คุณอาจรู้สึกว่าคู่ของคุณต้องการความสนใจจากคุณมากกว่าเดิม หรืออาจมีประเด็นเก่าๆที่ยังค้างคาอยู่โผล่มาให้ต้องจัดการอีกครั้ง ช่วงต้นเดือนอาจมีการทะเลาะกันเล็กน้อยเรื่องเล็กเรื่องน้อย เช่น การจัดสรรเวลา ความแตกต่างในการใช้เงิน หรือเรื่องครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น คู่ของคุณอาจบ่นว่าคุณน่ะทำงานหนักเกินไป และไม่มีเวลาให้กัน หรืออาจไม่พอใจที่คุณตัดสินใจซื้อของบางอย่างโดยไม่ปรึกษา ความขัดแย้งเหล่านี้แม้จะดูเล็กน้อย แต่ถ้าไม่จัดการอาจสะสมจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ กุญแจสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ในเดือนนี้คือ การสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจ อย่าปล่อยให้ความรู้สึกสะสมจนระเบิด ให้เวลากันในการพูดคุยอย่างสงบ รับฟังความต้องการของอีกฝ่าย และหาทางประนีประนอมที่ทั้งสองฝ่ายพอใจ การไปทานข้าวข้างนอก ดูหนัง หรือทำกิจกรรมร่วมกันในช่วงสุดสัปดาห์ จะช่วยลดความตึงเครียด และเพิ่มความใกล้ชิด กลางเดือนเป็นช่วงที่บรรยากาศความรักเริ่มดีขึ้น คุณและคู่จะเข้าใจกันมากขึ้น และพบวิธีรับมือกับความแตกต่างได้ดีขึ้น อาจมีโอกาสไปเที่ยวพักผ่อนสั้นๆ หรือมีเวลาคุณภาพร่วมกันที่ทำให้ความสัมพันธ์กลับมาหวานชื่นอีกครั้ง บางคู่อาจตัดสินใจก้าวต่อไปในความสัมพันธ์เช่น การหมั้น การแต่งงาน หรือการย้ายมาอยู่ด้วยกัน สำหรับคนโสด เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ คุณจะรู้สึกมีเสน่ห์และดึงดูดคนรอบข้างมากกว่าปกติ อาจมีคนสนใจเข้ามาหลายคน จนทำให้คุณต้องเลือกว่าจะให้โอกาสใคร ช่วงต้นเดือนอาจพบใครสักคนในที่ทำงาน งานสังสรรค์ หรือผ่านแอปหาคู่ที่ทำให้คุณรู้สึกสนใจ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจไปงานเลี้ยงของเพื่อนและได้พบกับเพื่อนของเพื่อนที่สนใจกันทันที หรืออาจได้แชทกับใครสักคนในแอปที่คุยกันรู้เรื่อง และมีความเข้าใจที่ดีต่อกัน อย่างไรก็ดี อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจจริงจังเร็วเกินไป ให้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างจริงจัง เพราะบางคนอาจไม่ใช่อย่างที่ดูภายนอก กลางเดือนเป็นช่วงที่ดีในการออกเดท ไปดูหนัง ทานอาหารเย็น หรือทำกิจกรรมสนุกสนุกร่วมกัน บรรยากาศจะเอื้อต่อการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย หากคุณกล้าแสดงตัวตนที่แท้จริง และเปิดใจยอมรับคนอื่น โอกาสในการพบรักแท้จะสูงมาก อย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องความหลงผิดหรือการตีความมากเกินไป บางทีความหวังและจินตนาการของเราอาจทำให้เห็นคนอื่นในภาพที่สวยงามเกินจริง ควรมองให้เป็นกลางและให้เวลากับความสัมพันธ์ที่จะค่อยๆพัฒนาไปตามธรรมชาติ โดยสรุปแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการเติบโตสำหรับชาวราศีพิจิก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานที่ท้าทาย การเงินที่ต้องระมัดระวัง หรือความรักที่ต้องการความเข้าใจ ทุกอย่างล้วนเป็นบทเรียนที่จะทำให้คุณเข้มแข็งและฉลาดมากขึ้น จงเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ด้วยความกล้าหาญและความมั่นใจ เพราะในท้ายที่สุด คุณจะผ่านพ้นไปได้ และออกมาเป็นคนที่ดีกว่าเดิม จงเชื่อมั่นในตัวเองและเดินหน้าต่อไปด้วยศีรษะที่ตั้งตรง เพราะดวงดาวกำลังส่งพลังบวกมาสนับสนุนคุณอยู่เสมอ
ดวงชะตาชาวราศีพิจิกประจำเดือนนี้ เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีพิจิก พลังงานของจักรวาลกำลังส่งผลให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวา และพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ ความเข้มแข็งภายในที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณจะปรากฏชัดเจนมากขึ้น และนี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเปลี่ยนสิ่งที่คุณไม่พอใจ ให้กลายเป็นโอกาสใหม่ๆ ด้านการงานและอาชีพ ในด้านการงาน เดือนนี้คุณจะพบว่าตัวเองกำลังเข้าสู่จุดเปลี่ยนที่สำคัญ หากคุณเคยรู้สึกว่างานปัจจุบันไม่ได้ท้าทายหรือไม่ได้ใช้ศักยภาพของคุณอย่างเต็มที่ นี่คือเดือนที่เหมาะสมในการพิจารณาทางเลือกใหม่ๆ พลังงานรอบตัวคุณสนับสนุนให้คุณกล้าคิด กล้าทำ และกล้าที่จะก้าวออกจากกรอบเดิมๆ ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในบริษัทมาหลายปี และรู้สึกว่าเติบโตได้อีกแล้ว เดือนนี้อาจจะมีโอกาสงานใหม่เข้ามา หรือมีคนแนะนำตำแหน่งที่น่าสนใจให้ อย่าเพิ่งปฏิเสธทันที ให้เปิดใจรับฟังและพิจารณาอย่างรอบคอบ บางทีการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของอาชีพใหม่ที่คุณฝันไว้ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นฟรีแลนซ์ เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการขยายขอบเขตงาน คุณอาจได้รับโครงการใหญ่ที่ต้องใช้ทักษะและความเชี่ยวชาญของคุณอย่างเต็มที่ อย่ากลัวที่จะเรียกราคาตามคุณค่าของงาน เพราะเดือนนี้ผู้ว่าจ้างจะเห็นมูลค่าและยอมรับความสามารถของคุณมากขึ้น อย่างไรก็ตาม มีข้อควรระวังในช่วงกลางเดือน คุณอาจพบกับเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนที่มีความเห็นขัดแย้ง ในฐานะชาวพิจิกที่มีอารมณ์รุนแรงและชอบความถูกต้อง คุณอาจรู้สึกอยากโต้แย้งหรือยืนหยัดในจุดยืนของตัวเอง แต่ลองใช้ปัญญาและความอดทนในการรับมือ บางครั้งการถอยก้าวหนึ่งเพื่อฟังอีกฝ่าย ก็สามารถนำไปสู่ทางออกที่ดีกว่าการต่อสู้ได้ นอกจากนี้ เดือนนี้เป็นช่วงดีในการเรียนรู้ทักษะใหม่หรือเข้าอบรมเพิ่มเติม หากมีคอร์สหรือเวิร์กช็อปที่สนใจ จองจองเข้าร่วมเลย เพราะความรู้ที่ได้รับจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาอาชีพในระยะยาว
ด้านการเงินและทรัพย์สิน ด้านการเงินในเดือนนี้มีทั้งโอกาสและความท้าทาย ในช่วงต้นเดือน คุณอาจได้รับเงินเข้ามาจากแหล่งที่ไม่คาดคิด อาจเป็นโบนัสคอมมิชชั่น หรือเงินจากโครงการที่ทำเสร็จไปแล้ว เงินก้อนนี้จะทำให้คุณรู้สึกโล่งใจและมั่นใจมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ชาวพิจิกมักมีนิสัยใช้จ่ายแบบสุดโต่งเมื่อมีเงินเข้ามา คุณอาจอยากซื้อของที่ต้องการมานาน หรือไปเที่ยวพักผ่อน ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิด แต่คุณวางแผนให้ดี เดือนนี้แนะนำให้คุณแบ่งเงินออกเป็น สาม ส่วน ส่วนแรกสำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น ส่วนที่ สองสำหรับออมหรือลงทุน และส่วนที่ สาม ค่อยเป็นเงินสำหรับความบันเทิงและความสุขส่วนตัว ตัวอย่างเช่น หากคุณได้โบนัส ห้าหมื่น บาท ลองใช้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจ่ายบัตรเครดิตหรือหนี้สิน ใช้ สองหมื่นห้าพัน บาทออม หรือซื้อประกันหรือกองทุน และเหลืออีก หนึ่งหมื่น บาทค่อยซื้อของที่อยากได้ หรือพาครอบครัวไปเที่ยว การวางแผนแบบนี้จะทำให้คุณมีความสุขกับเงินที่ได้มาโดยไม่เสียใจภายหลัง สำหรับผู้ที่คิดจะลงทุน เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการศึกษาข้อมูลและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ อย่าเชื่อคำโฆษณาหรือคำชักชวนจากคนที่ไม่รู้จักง่ายๆ โดยเฉพาะการลงทุนที่สัญญาผลตอบแทนสูงแบบไม่สมเหตุสมผล ความระมัดระวังของคุณจะช่วยปกป้องเงินของคุณได้ อีกสิ่งหนึ่งที่ควรใส่ใจคือค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ เดือนนี้คุณอาจต้องไปพบหมอหรือตรวจสุขภาพประจำปี ซึ่งอาจมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แต่นี่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะสุขภาพที่ดีคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด ด้านความรักและความสัมพันธ์ สำหรับชาวพิจิกที่โสด เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวพิจิกที่กำลังมองหาความรัก พลังงานรอบตัวคุณมีเสน่ห์และดึงดูดผู้คนเข้ามาได้ง่าย คุณจะพบว่าตัวเองได้รับความสนใจมากขึ้นในที่ทำงาน หรือในกลุ่มเพื่อน โอกาสในการพบใครสักคนที่พิเศษนั่นสูงมาก หากคุณเคยปิดใจหรือไม่เปิดรับความรักมานาน เดือนนี้จักรวาลกำลังส่งสัญญาณให้คุณลองเปิดใจอีกครั้ง คุณอาจจะพบกับคนที่น่าสนใจในงานสังสรรค์ ปาร์ตี้เพื่อน หรือแม้แต่แอปพลิเคชันหาคู่ สิ่งสำคัญคือต้องกล้าก้าวออกจากโซนสบาย และให้โอกาสตัวเองในการรู้จักผู้คนใหม่ๆ ตัวอย่างเช่น เพื่อนอาจชักชวนให้คุณไปงานเลี้ยงที่คุณเกือบจะปฏิเสธ แต่ลองไปดู เพราะคุณอาจจะได้พบกับคนที่มีความคิดและค่านิยมคล้ายกันมาก การสนทนาครั้งแรกอาจรู้สึกเหมือนคุยกันมานาน และนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่สวยงาม อย่างไรก็ตาม อย่าเร่งรีบเกินไป ชาวพิจิกมักมีความรู้สึกรุนแรง และหมกมุ่นเมื่อชอบใครสักคน แต่การให้เวลาทั้งสองฝ่ายในการทำความรู้จักกันจะดีกว่า อย่าเปิดเผยทุกอย่างตั้งแต่แรกพบ และอย่ากดดันให้อีกฝ่ายตัดสินใจเร็วเกินไป ความค่อยเป็นค่อยไปจะทำให้ความสัมพันธ์มีพื้นฐานที่มั่นคงกว่า
นอกจากนี้คุณอาจพบว่าคนที่เคยเป็นเพื่อนมานานกำลังแสดงสัญญาณว่าสนใจคุณมากกว่าเพื่อน หากคุณก็รู้สึกเช่นเดียวกัน นี่อาจเป็นโอกาสดีในการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้น แต่หากคุณไม่มีความรู้สึกแบบนั้น คุณก็ควรสื่อสารให้ชัดเจนแต่น้อมนวลเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด สำหรับชาวพิจิกที่มีคู่แล้ว เดือนนี้เป็นช่วงที่ต้องใส่ใจในการสื่อสารและทำความเข้าใจกันมากขึ้น ในช่วงกลางเดือนอาจมีเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้เกิดความขัดแย้ง หรือความเข้าใจผิดระหว่างคุณกับคู่รัก อาจเป็นเรื่องของการใช้เวลาร่วมกันไม่เพียงพอ หรือเรื่องของความคาดหวังที่แตกต่างกัน ตัวอย่างเช่น คุณอาจรู้สึกว่าคู่รักไม่ให้ความสำคัญกับคุณเท่าที่ควร เพราะเขาหรือเธอยุ่งกับงานหรือเรื่องส่วนตัว แต่แทนที่จะเก็บอารมณ์ไว้ในใจจนระเบิด ลองหาเวลาคุยกันอย่างสงบและเปิดเผย บอกความรู้สึกของคุณไปตรงๆ แต่ใช้น้ำเสียงที่อ่อนโยนและไม่กล่าวหา การสื่อสารที่ดีจะช่วยแก้ปัญหาได้มากกว่าการทะเลาะวิวาท อีกด้านหนึ่ง เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับการสร้างความทรงจำดีๆร่วมกัน ลองวางแผนไปเที่ยวสุดสัปดาห์ หรือทำกิจกรรมที่ทั้งคู่ชอบร่วมกัน อาจเป็นการไปชมหนัง ทานอาหารมื้อพิเศษ หรือแค่นั่งคุยกันที่บ้านแบบไม่มีโทรศัพท์มารบกวน ช่วงเวลาคุณภาพเหล่านี้จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สำหรับคู่รักที่กำลังคิดจะก้าวไปอีกขั้น ไม่ว่าจะเป็นการหมั้น แต่งงาน หรือย้ายเข้าอยู่ด้วยกัน เดือนนี้เป็นช่วงดีในการคุยเรื่องอนาคตร่วมกัน อย่ากลัวที่จะพูดถึงเรื่องที่จริงจังและสำคัญ เพราะความชัดเจนในเป้าหมายจะทำให้ทั้งคู่เดินไปในทิศทางเดียวกันได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือ ต้องจำไว้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีต้องมีการให้และรับ ไม่คาดหวังว่าอีกฝ่ายจะต้องเข้าใจคุณโดยที่คุณไม่พูด และในขณะเดียวกันก็ต้องเข้าใจและยอมรับความแตกต่างของกันและกัน สรุป เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่สำหรับชาวราศีพิจิก ในด้านการงานคุณมีโอกาสก้าวหน้าหรือเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีกว่า ด้านการเงินมีเงินเข้ามาแต่ต้องใช้อย่างชาญฉลาด และด้านความรักทั้งคนโสดและมีคู่ ก็มีโอกาสสร้างความสุขและความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้ สิ่งที่คุณต้องทำคือ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง ใช้ปัญญาในการตัดสินใจ และอย่าลืมดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจ เดือนนี้เป็นของคุณ จงใช้มันให้คุ้มค่าที่สุด